บนถนนสายหนึ่ง หมาน้อยตัวหนึ่งถูกทิ้งไว้เพียงลำพัง เจ้าตูบเดินไปอย่างไร้จุดหมาย สายตาเต็มไปด้วยความหวัง แต่โชคชะตายังไม่อ่อนโยน หมาเจ้าถิ่นไม่ต้อนรับเขาเลย จนกระทั่งใต้ต้นไม้ใหญ่ เขาได้พบกับลุงบุญมี ลุงไม่ได้พูดอะไร แต่รอยยิ้มของเขาอบอุ่นกว่าคำใดๆ วันเวลาผ่านไป ตูบเติบโตเป็นสุนัขที่แข็งแรงและซื่อสัตย์ เขาไม่ได้เป็นแค่เพื่อน แต่เป็นผู้ช่วยที่ขยันขันแข็ง ยามเย็น ทั้งคู่มักจะพักใต้ต้นไม้เดิมที่พวกเขาเริ่มรู้จักกัน แต่ค่ำคืนนี้เงียบเกินไป บางสิ่งกำลังซุ่มอยู่ในเงามืด ตูบลุกขึ้น ดวงตาเขาเปล่งประกายแห่งความกล้าหาญ การต่อสู้เพื่อปกป้องเจ้าของเริ่มขึ้น ในที่สุดงูก็สงบนิ่ง ตูบยืนหอบแต่ปลอดภัย ลุงบุญมีตื่นขึ้นมา น้ำตาแห่งความซึ้งใจเอ่อคลอในดวงตา จากหมาน้อยที่ถูกทิ้ง กลายเป็นผู้พิทักษ์แห่งท้องนาตลอดไป